เทหน้าตัก โอ้โห จากรายการ TritonMadrid ครับ โอ้โห ได้รับตอบรับจากแฟนๆ ทางบ้านมากมายครับ กระซิบออกมา คอมเมนต์มาบอกอยากดูพี่เต็นอีก อยากดูพี่เต็นอีก อ่ะ เทหน้าตักนะครับผมโป๊กเกอร์พากย์ไทยโดยเบลขอบสนามวันนี้ ยก hand all in มันๆ ของพี่เต็นมาให้เพื่อนๆ ได้รับชมไปเลยครับ เริ่มที่ hand แรกครับ เปิดมาอีริกครับ ได้ king แหม่มจัดการ all in ไปเลยไม่รีรออะไรเลยครับ ประมาณ 14 big blind stack น้อยจะเล่น flop ก็ยุ่งยากพุ่งไปเลยดีกว่า ยังไงพี่เต็นได้แหม่มแหม่มแบบนี้หวานเจี๊ยบอ่ะถามชิปกันก่อนว่าเหลือเท่าไหร่ครับ รวบรวมจะหมดไหมตอนนี้พี่เต็นกำลังคิดว่าจะ all in ไปเลยดีหรือเปล่าหรือจะแค่ call ครับ เพราะว่ายังเหลือผู้เล่นข้างหลังอีก 3 คนก็ต้องกังวลเล็กน้อย แต่ยังไงสุดท้าย all in เทหน้าตักไปเลยเว้ยเฮ้ยตัดมาที่พี่พอครับ ยังไงมี ace 10 suit ครับ พร้อมกับ stack ที่ดีมากเหมือนอยากจะแจมไปอีกคน แต่ก็ขอหลีกทางดีกว่าเป็นพี่ชวนหลีกภัยหลีกไปดีกว่านะ all in มา 2 แบบนี้หมอบไปกันหมดอ่ะไปลุ้นกันครับว่าจะกินนิ่มไหมยังไงครับพอแค่ king ไม่ตกเท่านั้นก็สบายใจครับอ่ะพี่พอถึงกับบอกพี่เต็นว่าหมอบ ace 10 suit ให้เลยนะเนี่ยถ้านายหมอบฉัน call แน่เอาล่ะครับไปลุ้นไพ่กันอ่ะ flop เปิดออกมาเป็น 9 8 10เฮ้ยพี่เต็นยังนำอยู่ 67%ครับแต่บอร์ดคือมันน่ากลัวครับแจ็คตกก็ไม่ได้เพราะจะทำให้ซีเดลเนี่ยติด straight ที่ใหญ่กว่า king ก็ไม่ได้ครับเดี๋ยวจะติด top pair อ่ะตอนนี้ลุ้นกันไม่ติดเก้าอี้แล้ว turn ออกมาเป็นแจ็คครับเรียบร้อยครับโดนซีเดลพลิกกลับมานำโอ้โห งานนี้เต็นถึงกับเซ็งครับโดน bad beat แต่ก็ยังมีความหวังเล็กๆครับถ้าริเวอร์ออก king อ่ะเสมอแบ่ง pot กันไป แล้วริเวอร์เปิดออกมาเป็น 6 โอ้โหไม่มีปาฏิหาริย์ครับงานนี้พี่เต็นเจ็บหนักครับพักไปเลยครับ hand นี้อ่ะ warp ข้ามมาดูกันอีก hand หนึ่งครับพี่แอนโทนิอุสได้ 16 หมอบมาถึงพี่ปาร์คครับมี ace 9 offsuit เหลือชิปอยู่แค่ 8 big blind ครับพี่แกตัดสินใจ call ออกไปเลยครับ หวังขโมย blind หรือถ้าชนะก็ double up ไปเล่นต่อได้ คนถัดมาเป็นพี่แดนนี่ครับมีคู่ 77 อยู่บนมือเหลือชิปแค่อยู่ 11 big blind เท่านั้นยังไงครับแดนนี่ all in เทหน้าตักไปอีกครับ หวังเจอ ace high นี่แหละโอกาสชนะครึ่งครึ่งๆแต่คนที่มีของจริงอยู่ตรงนี้ครับพี่เต็นเรานี่แหละครับ มีคู่แหม่มอีกแล้ว แต่ครั้งนี้จะแก้มือได้หรือไม่ครับพี่เต็นถามชิปเลยและนี่ทั้ง all in มาเท่าไหร่ ยังไง all in ตามไปทันทีครับด้วยแหม่มแหม่มใหญ่โคตรๆที่เหลือหมอบไปกันหมด กลายเป็นการ all in 3 คนเดี๋ยวต้องมาลุ้นกันละครับ ว่าใครจะเป็นฝ่ายแดก pot ใหญ่นี้ไปได้ ทั้ง 3 คนเปิดไพ่มาโชว์กันครับ จะเห็นได้ว่าตอนนี้พี่เต็นนำอยู่ 57%ครับลุ้นไม่ให้ ace หรือ 7 ตกครับ ก็ชนะ pot นี้ไปได้ชิวๆเอาละครับ dealer เปิดไพ่กันเลยครับ flop เปิดออกมาเป็น 10 jack king ครับพี่เต็นนำยังอยู่ยาวๆ 82%อย่าให้แหม่มหรือ 7 ตกเท่านั้นแหละครับ แล้ว dealer ก็เปิดออกมาเป็น 7 โอ้โห ตอนนี้ทำให้พี่แดนนี่ครับพลิกกลับมาติดตองนำไปซะงั้นครับ โอ้โหแค่2เอาแม่เจ้าเว้ยตอนนี้เนี่ยพี่เต็นจากนำนี่หน้าเซ็งเป็ดเซ็งไก่เลยครับ ยังเหลือ 6 เอาที่ริเวอร์ให้ลุ้นกันต่อพี่เต็นภาวนาให้ ace หรือ 9 ตกเพื่อติด straight ให้ได้ แล้ว dealer ก็เปิดริเวอร์ออกมาเป็น 9 โอ้ยโอ้โห พี่เต็นพลิกกลับมาชนะ pot นี้ไปได้บวกเงินไปอีก2,150,000 ชิป ตบทีเดียว 2 คนกลับบ้าน go home เรียกได้ว่าตา dealer คนนี้มือหนึ่งสัสๆครับ เปิดไพ่ให้ลุ้นอะไรขนาดนั้น โอ้โห เป็นยังไงบ้างครับ เพื่อนๆ หัวใจจะวายไหม นักพากย์หัวใจยังจะวายไปด้วย ถ้าอยากดูโป๊กเกอร์พากย์ไทยคุณภาพแบบนี้ กดไลค์กด subscribe เทหน้าตักไว้ไม่มีพลาดคลิปโป๊กเกอร์พากย์ไทยคุณภาพมาทุกสัปดาห์นะจ๊ะ